สวัสดีค่ะ เรามาพบกันใน อี พี สุดท้ายนะคะ อี พี นี้เราจะมาประกอบพวงมาลัยกันนะคะ เราจะร้อยเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เราตัด นี่เราจะประกอบรวมกันนะคะ ให้เราทากาวมัดอุบะกับพวงเข้าหากันนะคะ ให้มันชิดเลยนะคะ จากนั้นให้เราตัดด้ายออก เสร็จแล้วค่ะ พวงมาลัยจากดินไทย เป็นยังไงบ้างคะ ทำได้ไหมเอ่ยการตั้งราคาขายแล้วแต่ แล้วแต่ต้นทุนของแต่ละคนเลยนะคะเสร็จแล้วค่ะ พวงมาลัยข้อประกรณ์จากดินไทย หลังจากที่ดูกันมาตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งจน อี พี สุดท้าย ติดขัดตรงไหนบ้างไหมคะ สามารถทำตามได้ไหมเอ่ย